สององศาคราวที่แล้วนะคะ เราเปิดตัวมารีญา พูลเลิศลาภ มิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส สองพันสิบเจ็ด ที่ตอนนี้กลายมาเป็นหนึ่งในพิธีกรใหม่ ที่มาช่วยเสริมทัพนำเสนอเรื่องราวของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ จากที่ได้เล่าให้เราฟังถึงเรื่องราวในวัยเด็ก ว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้มารีญาหันมาเดินบนเส้นทางอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โปรเจกต์ เอส โอ เอส Earth คืออะไร เรายังมีคำถามอีกมากมาย เราไปฟังคำตอบและเรื่องราวที่น่าสนใจของมารีญากันต่อค่ะ
มีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติที่มารีญาเคยพบเจอไหมคะว่าโอเคบางทีคนเข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
ค่ะ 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 เรื่องนี้เลยค่ะ ไม่ใช่ถุงพลาสติกช่วยลดโลกร้อน โอเค อาจจะมีการเกี่ยวข้องค่ะ แต่ว่ามัน step มันไกลมากโอเคการผลิตพลาสติกจริงๆ มันก็มี carbon footprint ของมัน แต่ว่าการที่สร้างถุงผ้าขึ้นมาจริงๆ มี carbon footprint สูงกว่าถุงพลาสติกด้วยซ้ำ แต่ว่าการที่เรามีขยะเยอะเนี่ย มันมีผลต่อความสะอาดของโลกใบนี้ แล้วก็ safety ของสัตว์ต่างๆ ที่ได้ต้องต้องมาอยู่กับพลาสติกพวกนี้ค่ะ แล้วจริงๆ พลาสติกก็เป็น solution อันหนึ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้เราไม่ใช้กระดาษเยอะเกินไป แต่เหมือนตอนนี้เราก็กำลังกลับอันนี้อยู่เราพยายามใช้กระดาษเพิ่มเติมเพื่อที่จะใช้พลาสติกน้อยลง
ในช่วง ยี่สิบ ปีให้หลังนี้พลาสติกดูเหมือนจะเป็นผู้ร้ายในสายตาคนรักโลกจำนวนมาก พลาสติกกลายเป็นที่รู้จักและนิยมของผู้บริโภค ย้อนกลับไปเมื่อราวๆ เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมานี้เอง ประโยชน์หลักๆของพลาสติกล่ะคะ อันดับแรกเลยก็เข้ามาแทนที่กระดาษ ในฐานะบรรจุภัณฑ์ที่แข็งแรงกว่า ยืดหยุ่นกว่า และใช้ซ้ำได้มากกว่า นอกจากนั้นสินค้าอีกหลากหลายชนิดที่เคยใช้กระดูกสัตว์ โดยเฉพาะงาช้างมาทำ ไม่ว่าจะเป็นแป้นคีย์เปียโน หวี ลูกบิลเลียด ตอนนี้ถูกแทนที่ด้วยพลาสติกค่ะ และย้อนกลับไปในช่วงแรก พลาสติกคือผลพลอยได้จากการกลั่นน้ำมัน ราคามันจึงถูก และช่วยให้เราไม่ต้องตัดไม้มาทำเฟอร์นิเจอร์ และยิ่งช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ นักวิเคราะห์มองว่าถ้าไม่ใช่เพราะพลาสติก ฝ่ายสัมพันธมิตรก็คงไม่ชนะ เพราะปืนระเบิด เครื่องบิน ร่มชูชีพ และยุทโธปกรณ์หลายอย่าง ก็ทำจากพลาสติก ซึ่งทำให้เบาและคล่องตัวขึ้นค่ะ ลองมาคิดกันดีๆ ตกลงพลาสติกใช่ผู้ร้ายของโลกใบนี้จริงหรือเปล่า หรือมันผิดที่การจัดการที่ไม่ดีของมนุษย์ที่ทำให้ขยะพลาสติกกองกันเป็นภูเขา และล่องลอยอยู่เต็มในทะเล และอย่างที่มารีญาบอกก็จริงนะคะ การใช้ถุงผ้าแทนพลาสติกอาจจะไม่ได้ส่งผลช่วยลดโลกร้อน มันคนละประเด็นกันค่ะ
ค่ะ
ในฐานะที่เป็นคนรักสิ่งแวดล้อมเนี่ยมารีญาคิดว่าหลังจากตายไปเนี่ยคิดว่าร่างกายตัวเองเนี่ยจะจะจัดการยังไงอะไรเงี้ย
ค่ะ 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 อันนี้เป็นคำถามที่ interesting มากค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่เมียคิดตั้งแต่เด็กเลย จริงๆ แล้วเมียเป็นคนที่กลัวถึงเรื่องตาย แต่รู้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ ทุกคนเราก็ต้องเจอสิ่งนั้น เราต้องทำยังไงถึงจะรู้สึกสบายใจกับมันได้และยิ่งศึกษาเพิ่มเติมมายิ่งเห็นว่าแบบมันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติอยู่แล้วโอเค แต่ว่าหลังจากเราตายอะค่ะเราก็ยังมี benefit กับโลกใบนี้ เพราะว่าเราก็เป็น organic material เราก็จะเข้าไปอยู่กับกับดิน เราก็จะเป็น fertilizer อีกแบบหนึ่ง เราก็จะเป็นอาหารสำหรับชีวิตอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่เมื่อก็เคยได้เห็นนะคะว่าจะมีพวก pods เมื่อเราตายอะเราก็จะไปเป็นรากของต้นไม้ต้นหนึ่ง มาเป็นอาหารของต้นไม้ และคิดว่านี้มันเป็นอะไรที่สวยงามมาก เพราะในที่สุดเราก็จะเป็นต้นต้นนั้น เราก็จะสร้างเฉดให้กับคนอื่นหรือว่าสิ่งอื่น แล้ว มันก็มีความโรแมนติกในในตัวมัน
เรื่องที่มารีญาพูดถึงก็คือสิ่งที่สตาร์ทอัพสัญชาติอิตาเลียนได้ต่อยอดพัฒนา จนกลายเป็นธุรกิจ Green Burial หรือการฝังศพสีเขียวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คุณผู้ชมลองคิดดูนะคะว่าแต่ละปีเราใช้ไม้ไปเท่าไหร่ในการทำโลงศพ แต่สำหรับแนวคิด Eco Burial Pod คือการนำศพไปห่อด้วยวัสดุที่ย่อยสลายได้ง่าย โดยศพจะถูกจัดวางในท่าเดียวกับตอนที่เราอยู่ในท้องแม่ ที่สำคัญคือมีเมล็ดพันธุ์ไม้ที่พร้อมจะเติบใหญ่ให้ร่มเงาอยู่ด้วย โดยที่มีศพเป็นปุ๋ยธรรมชาติ คุณผู้ชมลองคิดเล่นๆว่าถ้าแผ่นหินหน้าหลุมศพในสุสานต่างๆทั่วโลกกลายเป็นต้นไม้ โลกเราจะเขียวขึ้นอีกขนาดไหน
มันก็มีความโรแมนติกในในตัวมัน พี่ปาล์มเหรอคะ
<laughs> อืมน่าสนใจ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยพี่ปามพี่ปามไปทำเรื่องแร้งแล้วก็อินเรื่องนี้มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอือฮึ
ประมาณสักสิบห้าปีที่ผ่านมาในประเทศของเราเนี่ยจริงๆมันมีข้อมูลที่ว่าแร้งอพยพเนี่ยมันตกเพราะว่ามันร่วงมันขาดอาหาร
โอ้ อือฮึ
เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยซากในธรรมชาติมันหายไปสมัยก่อนเนี่ยคนตายก็จะมีการพิธีฝังฟ้า
ค่ะ ค่ะ
เอาคนออกมาให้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 แร้งกินก็จะเป็นการแบบว่าสัตว์ก็ได้ประโยชน์อะไรไปอะไรเงี้ยแล้วแร้งเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นหน่วยควบคุมโรคแล้วก็เป็นเทศบาลในธรรมชาติแต่ตอนนี้แร้งเริ่มตายเพราะว่าซากตามธรรมชาติหายไปซากสัตว์ก็หายไปก็เลยมีความคิดขึ้นมาในใจว่าถ้าฉันตายเนี่ยก็อยากให้ไปเป็นอาหารให้กับฝูงแร้งเออ
ค่ะ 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 ว้า ว อ้า ค่ะ ค่ะ Oh, that's very sweet.
พิธีฝังศพบนฟ้าหรือ Sky Burial เป็นพิธีกรรมทางศาสนาในทิเบต จัดขึ้นโดยมีพระลามะ คอยดูแลการชำแหละศพให้นกแร้งกินเป็นเวลาสามวัน ชาวทิเบตเชื่อว่าเมื่อวิญญาณออกจากร่าง ศพก็คือเปลือกที่ว่างเปล่า ควรให้เป็นทานแก่นกแร้งที่อาศัยอยู่ในแถบนั้น เพราะชาวทิเบตเชื่อว่านกแร้งเป็นผู้ร่ายรำบนท้องฟ้า มีฐานะเทียบเท่าเทพบุตรและเทพธิดา ซึ่งเทพทั้งหลายเหล่านี้จะนำวิญญาณผู้ตายไปสู่สวรรค์
Thailand.
ในรอบตอบคำถาม ห้า คนสุดท้ายของเวที Miss Universe สองพันสิบเจ็ด Steve Harvey พิธีกรได้ถามมารีญาว่า Social Movement หรือการเคลื่อนไหวทางสังคมอะไรที่สำคัญที่สุดสำหรับคนยุคนี้และทำไม
What do you think has been the most important social movement of your generation and why?
ด้วยความสงสัย ปามเลยถามไปว่าถ้ามารีญาได้กลับไปขึ้นเวทีอีกครั้ง จะตอบคำถามนี้เหมือนหรือต่างไปยังไง
คำถามจากเวที Miss Universe ตอนนั้นก็ยังเป็น อะไรที่ตามมาในในเชิงเป็นแบบ nightmare อยู่ค่ะทุกวันนี้ แต่คิดว่าสิ่งที่เราตอบตอนนั้นนะคะถ้าเราจะไปตอบใหม่วันนั้นอะเราก็จะตอบ เหมือนเดิมแหละค่ะ
The most important uh, movement in our time is definitely the youth. So the youth is the future. The youth is something that we have to invest in because they're the ones who are gonna look after the earth that we live in. Thank you.
Thank you, Thailand.
มารีญาตอบว่าการเคลื่อนไหวโดยกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ ถือเป็นเรื่องที่สำคัญ และต้องลงทุนกับพวกเขามากที่สุดในฐานะผู้ที่จะดูแลโลกใบนี้ต่อจากเรา
ถ้าเราจะไปตอบใหม่วันนั้นอะเราก็จะตอบเหมือนเดิมแหละค่ะแล้วเราก็ จะเติมเรื่องสิ่งแวดล้อมเข้าไปให้คน ตระหนักเรื่องนั้นมากขึ้น คิดว่าถ้าทุกคนเริ่มเข้าใจค่ะว่าเขาเองอ่ะมี impact อะไรบ้างกับสิ่งแวดล้อม แล้วมันจะพาเราไปสู่ next step คือความเข้าใจและคิดว่าสมัยนี้ค่ะรุ่นใหม่เขาก็จะไวมากกับเรื่องข้อมูลกับเทคโนโลยีต่างๆเขาก็สามารถได้ข้อมูลเยอะ ทำความเข้าใจกับสิ่งหลายๆอย่างได้มากแล้วก็ไวกว่ารุ่นของเราแต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะคือที่ต้องทำควบคู่ไม่ใช่แค่อยู่กับคอมพิวเตอร์หรือว่าข้อมูลอยากให้เขาออกไปใช้ชีวิตจริงๆเลยใช้ชีวิตกับธรรมชาติ ถ้าเราเลือกที่จะเดิน แทนที่จะขับรถไปไหนสักที่เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยอากาศเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างถ้าเราสามารถนั่งได้โอเคดีมากเราจะมีความสุขถ้าเราไม่สามารถอยู่ได้เฮ้ยแปลว่าอากาศมันไม่ดีเหรอมันมีมลพิษเยอะเกินไปเหรอแล้วเราสามารถทำอะไรได้บ้างคิดว่าถ้าเขาได้เผชิญกับสิ่งที่จริงๆอะค่ะเขาก็อยากจะทำอะไรกับกับสิ่งนั้นเพราะว่ามันก็เป็นอนาคตของเขาแหละ
คนที่ทำงานเคลื่อนไหวเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่อาจจะเจอก็คือเรื่องของการไปขัดผลประโยชน์ไปแบบว่าเหยียบเท้าใครเข้าโดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะมีคอมเมนต์ต่างๆมาเนี่ยมารีญาเจอเรื่องพวกนี้บ้างไหมคะ
อืม ค่ะ ค่ะ คิดว่าโชคดีที่เราเองยังไม่ได้เจอเราคิดว่าการที่เรา เห็นปัญหาต่างๆอะค่ะ วิธีการแก้ไขมันไม่ได้เป็นวิธีที่เราจะ ไปชี้นิ้วแล้วก็บอกว่าคุณทำไม่ดี แต่เราต้อง provide solution แต่ว่ามันก็สำคัญเหมือนกันในสังคมที่เราก็ต้องมีคนที่ชี้นิ้วเหมือนกัน ว่าเฮ้ยคุณทำผิดนะ คุณต้องมี accountability นะ แต่ว่ามารีญาอาจจะยังไม่ได้ทำขนาดนั้น ก็เลยยังไม่มีปัญหาในเรื่องนี้
หลายคนอาจจะนึกไม่ออกนะคะว่าการประท้วงเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจะส่งผลกระทบกับผู้เรียกร้องหรือนักเคลื่อนไหวยังไงบ้าง ปั๊มจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เมื่อเรือ Rainbow Warrior ของ Greenpeace กลุ่มเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมระดับสากล ต้องการที่จะประท้วงการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ของรัฐบาลฝรั่งเศส แต่เรือของกลุ่ม เอ็น จี โอ กลับถูกวางระเบิด โดยหน่วยรบพิเศษของฝรั่งเศส และทำให้มีผู้เสียชีวิต จะว่าไปแล้วการเคลื่อนไหวเพื่อสิ่งแวดล้อม ก็อาจจะไม่ได้ราบรื่นและปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ฟังมารีญาพูดถึงมารีญาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาฟังนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมอีกคนหนึ่งพูดถึงมารีญากันดีกว่าค่ะสององศาวันนี้ต้อนรับวรรณสิงห์ประเสริฐกุลค่ะ สวัสดีค่ะ ด้วยความเคารพ
สวัสดีครับคุณมาริยา
สวัสดีค่ะคุณวรรณสิงห์
เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ
นี่มันต้อง social distancing หรือเปล่า นั่งใกล้กันอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
เพราะว่าขับรถมาด้วยกันจะให้มาแยกเลยกันตอนนี้มันไม่ทัน
โห
อ๋อ อันนี้อันนี้เรารู้กันเผื่อเผื่อคุณผู้ชมยังไม่ทราบนะคะ
แล้ว
ก็นั่นแหละค่ะ ตามที่เข้าใจแหละค่ะอ่ะสิ่งนิดนึง
ว่าผมเป็นคนขับรถของมาริยานะครับ จ้างมาหลายเดือนแล้ว
หลายเดือน
สำหรับคนที่พลาด สององศาตอนที่แล้วนะคะ มาริยาเล่าให้เราฟังถึงไอเดีย Trash Me ของ Rob Greenfield ชาวอเมริกันที่นำขยะทุกชิ้นที่เขาสร้างขึ้นตลอด สามสิบ วันมามัดไว้กับตัว และหิ้วไปไหนมาไหนด้วยตลอด หนึ่ง เดือน เพื่อสร้างความตระหนักด้านสิ่งแวดล้อม พอมาริยาเห็นเข้าก็เลยอยากจะทำ Trash Me Challenge ในเวอร์ชันไทย
นี่มาถ่ายแบบนะเนี่ย
หัวใจตุบๆอ่ะ
Trash me
Trash me Trash me นะ
Trash me
โอเค Trash me วันที่สิบสามครับ
Subscribe S O S Earth Channel.
โอเค นั่นชุดใคร
ชุดพี่ค่ะ
ชุดเราเหรอ เฮ้ย ใส่ยังไงวะ โอ้โห
นะคะ
มันผมบอกขอใส่ง่ายๆ ขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ นี่มันขี่มอเตอร์ไซค์ได้ตรงไหนวะ
ขอดิฉันขอไม่มีส่วนร่วมกับแคมเปญนี้นะคะ
เปลี่ยนใจกัน
ดิฉันแค่มาดู
เฮ้ย ดูง่ายถึงเลย
ต่อดิฉันประชุมกับคุณเขาดิฉันบอกว่าดิฉัน brief ชัดมากว่าขอ
นี่คือแรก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 
ไม่แลกไม่แลกคือเอางี้โจทย์ที่คุยกันอะตอนประชุมอะก็คือว่าอยากใช้ต่อได้มันจะต้องใช้ต่อได้คุณคุณไม่ได้ประชุมกับ artist หรอ
ประชุมแล้ว
คือชุดของวรรณสิงห์อะคือพี่รู้สึกว่าในฐานะที่พี่เป็นคนแต่งตัวจัดแล้วนะพี่เอาไม่อยู่อะ
ดูนะครับชุดผมมีมีตะขาบนะครับมีมอนสเตล่ามีจิ้งหรีดนะฮะแล้วก็ข้างล่างมีผักชีอยู่หนึ่งกอง
First of all ขอบคุณมากนะคะที่มาจอยอันนี้กับมาริยารู้สึกว่าอันนี้เป็น moment ที่เราควรที่จะแจกโจทย์ค่ะว่าสำหรับแคมเปญนี้ที่จะ
ครับ โอเค
last สองอาทิตย์เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง
โอเค เอาชุดกลับบ้านมาแล้วฮะ วันนี้เป็นวันแรกของ Trash Me นะครับ ถ้ามันใส่ง่ายๆเราก็กะว่าแบบจะใส่ไปทุกทุกอย่างในชีวิตไปไหนก็เอาไปด้วยใช่ไหมแต่อันนี้คงต้อง <laughs> คงต้องคิดนิดนึงอะอย่างน้อยนะครับ มีที่เก็บขยะเยอะมากนะครับ มันคงไม่เต็มแน่นอนนะ ช่วงสองอาทิตย์นี้
อ่าฮะอ่าฮะคือจะบอกว่าชุดเนี้ยอยู่ได้แค่แต่ในห้างออกไม่ได้ออกปุ๊บตุ๊บทันทียังคงเริ่มด้วยน้องทิชชู่ซึ่งไม่รู้ทำยังไงจริงๆเดี๋ยวต้องหาวิธีละนะฮะแต่มาริยาบอกว่าอยากจะให้แบบซื่อสัตย์กับการใช้ชีวิตปกตินะฮะก็นี่น้องทิชชู่มีนักเรียนนะฮะมาเยี่ยมอีกแล้วนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคือขยะมาเจอขึ้นจากนักเรียนนะฮะนักเรียนอยากกินถั่วค่ะได้ไปค่ะอยู่บนชุดดิฉันนะฮะ
เก็บขยะ ลงป่ะ ลงยัง ลองลอง ตัวตัวอะไรวะเนี่ย สัปดาห์แรกนะครับ ผ่านไปเจ็ดวันนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าขยะในชุดนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ แต่พูดได้เลยว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มาจากของกินนะครับ
อันนี้บอกทาง Trash Me เลยนะคะว่าไม่ได้เซ็นนักเรียนนะคะเราเปิดตัวอย่างนี้อยู่แล้วตลอด
มีงานถ่ายแบบนะจ๊ะ ถ่ายแบบ
ไม่คิดว่าชุดจะใหญ่ขนาดนี้ มันหนักไหมคะ
ก็ ไม่หนักครับ แต่นี่คือกระป๋องน้ำที่ใช้มาสองสัปดาห์
อันนี้เป็นการที่เราอยากจะเรียนรู้จริงๆว่าเราควรทำยังไงให้ปัญหาของขยะในบ้านของเราดีขึ้น ถ้าเราสามารถทำให้บ้านของเราสะอาดโดยมีการกับกำจัดขยะแบบแบบยั่งยืนอ่ะก๊อปพี่สิงห์ก่อน <laughs>
และสองคนแรกที่มารีญาติดต่อก็คือครูลูกกอล์ฟและวรรณสิงห์ค่ะ ถ้าจำกันได้นะคะวรรณสิงห์เป็นหนึ่งในเซเลบคนแรกๆที่มาออกรายการสององศา โดยได้พาปาล์มและน้องๆทางบ้าน ไปเรียนรู้เรื่องปัญหาขยะที่โรงกำจัดมูลฝอยอ่อนนุชซึ่งแต่ละวันทั้งเครื่องจักรและเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างหนักหน่วง เพื่อจัดการกับขยะมากมายที่ถูกส่งมาที่นี่ค่ะ
อันนั้นเป็นช่วงแรกๆเลยที่ได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการทำงานขยะของบ้านเรา
อืม
แล้วก็มันก็เกิดความสงสัยต่อด้วยนิสัยตัวเองอ่ะมันเป็นคนชอบ investigate เรื่องต่างๆ แล้วก็เลยมาทำงานสารคดี ก่อนหน้านี้ investigate เรื่องสงคราม เรื่องความขัดแย้ง เรื่องวงการใต้ดินเลยไป ตอนทำทำเรื่องขยะตอนนั้นเพิ่งก้าวมาสู่วงการสิ่งแวดล้อมได้ไม่กี่เดือนเองก็มันก็เป็นแรงบันดาลใจต่อให้ให้อยากเจาะลึกไปเรื่อยๆ จากตอนแรกเราทิ้งไปเราไม่เคยรู้อะไรไปอยู่ตรงไหนบ้างเออมีการ
อืม
process ยังไงอะไรรีไซเคิลได้บ้าง ได้ยินมาตั้งแต่เด็กเรายังไม่รู้รายละเอียดเลยก็
อืม
จากจุดนั้นก็ springboard ไปสู่ตรงอื่นทำหลายๆอย่างมากมาย รวมถึงที่ทำ Trash Me กับมาริยาด้วย ตอนนั้นเราได้ไปดูคลองลาดพร้าวด้วยกัน
อืม
นะฮะ ซึ่งมันก็เข้าใจ้ว่าขยะจากมือเรามันออกสู่ทะเลยังไงแบบชัดเจนมาก
โอ ค่ะ ทุกอย่างที่เราเห็นในคลองลาดมาลาดพร้าวค่ะตอนนั้นก็คือทุกอย่างที่เราใช้กันเองอะ
อืม
อืม
ก็มันแปลว่าสิ่งที่เราใช้มันก็ ในที่สุดมันก็มีบางชิ้นที่จะลงไปอยู่ในนั้น แล้วก็จะเข้าไปสู่ทะเล
อืม
ซึ่งมันเศร้ามาก
อืม
เราไปนี่เจอถุงใส่อุนจิเจอขวดใส่ฉี่ และที่โหดสุดคือขวดใส่เลือดทั้งขวดเลยคิดว่าจะเป็นเลือดสัตว์มั้งหวังหวังว่าจะเป็นเลือดสัตว์
เออ
เออแล้วก็
มีทั้งตู้เย็นด้วย มีที่นอนด้วยหมวกกัน
อ่าหมวกกันน็อก
อืม
น็อก
ในฐานะคนทำงานสารคดีมันก็เลยเป็นเรื่องน่าสนใจว่าเราจะตามเส้นทางของสิ่งที่เราใช้ทุกอย่างในชีวิตซึ่งขยะก่อนจะเป็นขยะมันเป็นหลายๆอย่างมาก่อนใช่ไหม
อืม
อืม
เออแล้วก็พอมันกลายเป็นขยะปุ๊บทางออกมันไปอยู่ตรงไหนเราจัดการมันยังไงแล้วก็เลยกลายเป็น
อืม
งานสารคดีที่หลายๆคนอาจจะเห็นไปแล้วแล้วเดี๋ยวก็คงคงทำต่อเรื่อยๆรณรงค์ต่อเรื่อยๆ
อืม
แล้วเพิ่งได้รางวัลเอ่ออินฟลูเอนเซอร์ด้านสิ่งแวดล้อมมาซึ่งที่พูดถึงเนี่ยก็ก็พูดในเชิงอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีคนทำมานานก่อนหน้าเราค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีคนที่เอาจริงเอาจังรวมถึงรู้เรื่องดีกับเราเยอะมากแต่การที่ได้รางวัลนี้ก็เป็นข้อชี้อันหนึ่งว่ามันเรามา fill ในส่วนที่หายไปของ market นี้คือคนทำงานวิดีโอที่เล่าเรื่องนี้อย่างกระชับเข้าใจง่ายแล้วก็สื่อถึงคนดูเพราะว่าที่เราคุยกับนักวิชาการมาจำนวนมากเนี่ย
อืม อืม
เออเขามีข้อมูลเยอะมาก
อืม
แล้วเราเองถึงแม้เราเป็นคนทำงานสัมภาษณ์คนอยู่แล้วกว่าเราจะย่อยข้อมูลเหล่านั้นได้เนี่ย
อืม
มันยากมากๆก็เลยก็เลยมา fill in the gap ตรงนี้ทีนี้ งานที่จะทำไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือการสรุปข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมในประเทศไทย แทบจะทุกวงการเลย โดยที่เราอาจจะไม่ได้เลือกจะไป specialize ด้านไหนเลยจริงๆมีความเป็นเป็ด คล้ายๆกันคนเป็นเป็ดคือ
อืม
Jack of all trades
อ๋อโอเค get ละ
เออในในภาษาไทยนะ
อ่าอ่า
ก็นอกจากเรื่องขยะแล้ว ก็มีอีกหลายหัวข้อที่ยังสนใจแล้วก็ เออสิ่งหนึ่งที่เราสนใจร่วมกันอีกเรื่องก็คือเรื่องไฟป่าภาคเหนือ
อืม
อ่าจริงๆเราก็ทำตั้งแต่ปีที่แล้วก่อนจะเจอมารีญาแล้วจริงๆมารีญาติดต่อมาก็เพราะเรื่องนี้ใช่ไหมตอนแรก
อันนั้นด้วยใช่ใช่เพราะมันเกี่ยวข้องกับเอเอการปลูกใช่ใช่
เออ เลยจากไฟป่าเลยกลายเป็น
อืม ไฟรัก
ไฟรัก
<laughs> อุตส่าห์ไม่พูดเองนะ
คือมันโชคดีที่เราสามารถใช้เวลาตอนอยู่ด้วยกันสามารถ brainstorm สามารถคิดค้นหาไอเดียต่างๆที่ที่เกี่ยวกับสิ่งที่เราสนใจ
อืม
แล้วก็ topic นอกจากขยะนอกจากไฟป่าเดี๋ยวเราเราเองก็จะกระโดดไปอีกหลายเรื่องทั้งเรื่องประมงของเมืองไทยซึ่ง
อืม
ก่อนหน้านี้นั่งดูสารคดีด้วยกันก็อินมากเออแล้ว เราเป็นคนเห็นเรื่องอะไรเราอยากไป investigate ต่อ
อืม
เออก็แล้วก็มีเรื่องป่าเมืองไทยด้วยอย่างเช่นไปเที่ยวป่าเมืองนอกไปเยอะไปแอมะซอนไปคิลิมันจาโรแต่ว่าพอมาพูดถึงป่าเมืองไทยอย่างฮาลาบาลาอย่างเงี้ยยังไม่เคยไปเลย
อืม
เอออยากไปมากก็จะไปไปสำรวจแถวนั้น
จริงๆ แล้วประเด็นเรื่องไฟรัก เอ้ย ไฟป่าที่ภาคเหนือของไทย ในช่วงหลังฤดูเก็บเกี่ยว เป็นสิ่งที่ไทย พี บี เอส ผ่านทางศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติหรือ ดี เอ็กซ์ ซี ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งเราพบว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำให้เกษตรกรหยุดเผา ไม่ใช่กฎหมาย แต่เป็นการปลูกฝังความเชื่อว่าการเผาไม่ใช่ทางออก และหาทางออกที่ยั่งยืนกว่าให้กับพวกเขา เช่นที่น้องซีเคยนำเสนอในตอนราชสารร่วมใจไม่เผานาค่ะ
ปัญหาการเผาพื้นที่ทางเกษตรกรรมนะคะสำคัญมากๆ เพราะนอกจากจะปล่อยมลพิษหรือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้ว ยังส่งผลกระทบโดยตรงกับการประกอบอาชีพทางการเกษตรค่ะ วันนี้ซีเลยมาอยู่ที่อำเภอราชสารจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เพื่อมาดูโครงการราชสารรวมใจไม่เผานา ซึ่งทางศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัตินะคะ ได้ร่วมมือกับหลากหลายหน่วยงานมากเลย เพื่อจะพูดถึงปัญหานี้และรณรงค์ไม่ให้ชาวนาในพื้นที่นั้นเผานานั่นเองค่ะ
ซึ่งถ้าหากชาวนาเลือกที่จะใช้เวลากับการไถกลบหรือการหมัก อาจจะสามารถทำนาข้าวได้แค่ปีละสองแปลงเท่านั้น จะทำยังไงเพื่อที่จะไม่เพียงรณรงค์ให้ชาวนาเลือกที่จะไม่เผานาข้าว แต่จะทำให้พวกเขาไม่เสียผลประโยชน์อีกด้วย ทางออกที่กิจกรรมราชสารรวมใจไม่เผานาพยายามชี้นำก็คือการหาวิธีนำเศษวัชพืชอย่างฟางข้าวที่อาจถูกมองว่าเป็นขยะ ให้เป็นวัสดุที่จะช่วยหารายได้เสริมให้กับชุมชนได้
กิจกรรมแรกนะคะที่อยากจะพาน้องดำมาดูก็คือการเอานำฟางข้าวมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นั่นเองซีก็ได้เชิญอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะคะ มาสาธิตให้ดูค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ใช่ไหมคะ
ปกติฟางข้าวอ่ะมันจะเป็นเยื่อที่เหนียว แต่พอเรามาต้มผ่านกรรมวิธีที่เราวิจัยกันมาเนี่ย
อ๋อ
เยื่อมันก็จะยุ่ยลง ค่ะ
อ๋อฉีกได้เลยเนี่ย
ใช่ค่ะ พอเราได้เนื้อเยื่อที่เราพอเราต้มเสร็จแล้ว แล้วก็ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเอามาผสมกาวอินทรีย์ที่เราในงานวิจัยเราคิดขึ้นค่ะ ขยำ
อืม
ผสมใส่กันอย่างเงี้ย พอเราได้
ให้ให้มันไม่
เนื้อเยื่อเสร็จแล้วเราก็จะมาขึ้นตาม้พิมพ์
โอ ค่ะ
เป็นพิมพ์พลาสติกค่ะแบบไหนก็ได้จะถ้าจะทำจานใส่อาหารก็คือใช้จานพลาสติก
ค่ะ
ถ้าจะทำถ้วยก็ถ้วยพลาสติก อันนี้ชาวบ้านที่เนี่ยคืออาชีพของเขาคือเพาะต้นกล้าขายค่ะ
ค่ะ
ที่งานวิจัยเราทำกระถาง เพราะว่าเวลาที่เราเพาะต้นกล้าใส่กระถางเราเสร็จแล้วอะสามารถฝังกระถางลงไปในดินได้เลยค่ะ
เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับฟางด้วยอย่างนี้ชาวบ้านขายประมาณอันละเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ
ต้นทุนเขาจะสองบาทกว่าค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาขายใบละสิบบาท ปกติแล้วเราต้องทาน้ำมันพืชก่อนนะคะ
เพื่อให้มันไม่ติดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเวลาแกะแกะง่าย
จะแกะง่ายขึ้นค่ะ
การนำฟางข้าวมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ คือวิธีที่อาจารย์ทั้งสองคิดขึ้นมาเพื่อกระตุ้นให้ชาวนาเลือกที่จะไถนาและเก็บฟางข้าวไว้มาทำประโยชน์แทนที่จะเผาทิ้ง โดยคิดค้นกรรมวิธีที่เรียนรู้ได้ง่ายและต้นทุนต่ำ เพื่อให้ทุกคนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้
เราไปภาคเหนือมาไปดูเรื่องไฟป่ามาแล้วก็โทรมาสรุปให้ฟังเออแล้วยัง <laughs> ด้วยความเป็นนัก advocator เนี่ยยังสรุปไม่จบเลยทำไมมันเป็นอย่างนี้ <laughs> มีความเดือดสูงมากเราใจเย็นโยมเดี๋ยวฟังก่อน <laughs> กลับไปคำถามแรกที่ถามว่ามารีญาแบบต่างจากที่คิดยังไงคือเป็นคนมีความเดือดสูง
น้องไม่เคยเห็นมุมนั้นนะ เออ
ยิ่งเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมถ้ามีอะไรที่มันเป็นเรื่องเฮงซวยเนี่ย
อืม
นางจะเดือดแบบเดือดเร็วมากเออ
เออแล้วสิงห์ถึงได้ช่วยน้อง support น้องในเรื่องของการทำงานด้านสิ่งแวดล้อมยังไงบ้าง
คือเราเรามี approach ต่างกันอยู่พอสมควรถึงแม้
อืม
จริง
จะสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อม ถ้าเอาอธิบายง่ายๆสุดคือเราจะมีความเป็น มนุษย์ informer
อืม
เออได้ข้อมูลมาแล้ว
อือฮึ
เอาข้อมูลมาย่อยแล้วก็กระจายข้อมูลต่อ
อือฮึ
ขณะที่คนนี้มีความเป็น advocator สูงมากคือเป็นคนที่จะมี
อืม
มีการบอก message ว่าคุณต้องทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เออทำ
หรือเราจะทำอะไร
เออหรือยูจะทำอะไรแล้วก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
อืม
อืม
ซึ่งอย่างเออเรื่องกินเนื้อน้อยลงเนี่ยก็มีน้องเขาเป็นตัวอย่างในชีวิตมีเรื่องลดการใช้พลาสติกก็มีน้องเขาเป็นตัวอย่างเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออเพราะฉะนั้น approach ของเราก็จะจะเสริมซึ่งกันและกันมากกว่า
อย่างที่สององศาเคยนำเสนอไปแล้วนะคะว่าการบริโภคเนื้อสัตว์ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเพราะปศุสัตว์ทำให้ต้องมีการเปลี่ยนป่าให้เป็นพื้นที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวเพื่อเป็นอาหารสัตว์นอกจากนี้ตอนวัวผายลมก็เป็นก๊าซมีเทนที่ปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศอีกและเคยมีการวิจัยที่พบว่าก๊าซเรือนกระจกจากการทำปศุสัตว์คำนวณแล้วคิดเป็นราวๆ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของก๊าซเรือนกระจกที่มาจากกิจกรรมของมนุษย์ยุคปัจจุบันถือว่าไม่น้อยเลยค่ะ
งั้นสุดท้ายนี้เนี่ยให้มารีญากับสิงห์เนี่ยฝากอะไรถึงรายการสององศาแล้วก็เยาวชนที่กำลังดูอยู่ค่ะ
แต่ ค่ะ
น้องๆทุกคนครับถ้าทำเรื่องสิ่งแวดล้อมเราจะได้แฟนสวยนะครับ มาทำเรื่องสิ่งแวดล้อมกันนะครับ
<laughs> ทุกคนนะคะที่กำลังดูอยู่ตอนนี้
เฮ้ยทำไมมีสาระจัง
การที่ที่ดูมาจนจบตอนนี้ก็แปลว่าคุณสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรที่อยากจะให้ทางเราไป investigate เพิ่มเติมหรือว่าคิดว่ามันเรื่องที่สนใจหรือว่าที่เราควรรู้ก็สามารถคอมเมนต์เข้าไปที่ Facebook Page ของสององศาได้เลยนะคะแล้วก็นี่ก็เป็นการเปิดตัวของมารีญาที่จะมาเป็น เอ็ม ซี ให้กับทุกๆท่านก็หวังว่าทุกคนจะชอบ adventure ต่างๆที่มารีญาจะได้พาทุกคนไปดูกันนะคะ
เราจะว่างไปกินข้าวกันอยู่
We'll see เดี๋ยวค่อยคุยกัน
มาพูดถึงเรื่องกินนะคะก็วันนี้สององศามีของมอบเป็นที่ระลึกให้กับมารีญากับสิงห์มาที่รายการเรานะคะนี่เลยอันนี้เป็นช่อผักผลไม้เพราะเห็นสองคนเนี่ยเริ่มลดการกินเนื้อสัตว์แล้วก็มากินผักกันมากขึ้นอันนี้เลย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ